สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมารีวิวบรรยากาศการเดินตลาดนัดหลังเลิกงานแบบฉ่ำๆฉบับ MommyTong Story นะคะ รับรองว่าให้ feel เหมือนได้ไปเดินตลาดนัดแถวบ้านเลยล่ะค่ะ สนใจกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ งั้นก็ตามมาเลยค่ะ ขับมาประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็ถึง ตลาดนัดกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถนะคะ เลย ที่จอดรถกว้างมาก แต่แม่อยากไปจอดใกล้ๆนะคะ จะได้ไม่ต้องเดินไกล โอเค ตอนนี้ ได้ที่จอดรถกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันค่ะ คนเยอะมากค่ะทุกคน ผลไม้ก็เยอะเช่นกัน
80ก็เลยขาย40
ทุกคนรู้ไหมคะว่าตลาดนัดหลังเลิกงานเนี่ย จุดเด่นที่ห้ามพลาดเลยก็คือของกินนะคะ เดินเข้าไปทีไรคือแบบหอมตีกันวุ่นเลยค่ะ ทั้งของทอดของปิ้งย่างโหแบบเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
ถามได้นะคะ เอาหมอยแกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้สดจ้า
พี่อรุณสวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ ค่ะ บอกได้เลยนะว่าบรรยากาศในตลาดนัดนี่แหละ คือเสน่ห์ มันคือความวุ่นวายที่มีชีวิตชีวาอย่างบอกไม่ถูก และมันก็คือวิถีชีวิตแบบไทยๆ เจอแล้วค่ะทุกคน มังคุดโลละ 20 บาท ถูกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปเลือกดูกันนะคะ
โทษนะคะ นี่เลือกเอง
ได้ผลไม้ครบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหาอาหารอร่อยๆมื้อเย็นกันค่ะ
ถุงเท่าไหร่คะ
25กับ50ครับ
เอา50 บาทถุงหนึ่งค่ะ
แต่ไหมครับ
เอาขนมปังสังขยาชุดหนึ่งค่ะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
ก็ได้นะคะหนูยำไปเลยไหม
อ๋อไม่ค่ะ
โอเค60 บาทค่ะ
เอากล่องหนึ่ง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
สู้ชีวิตมากเลยค่ะทุกคน รอบที่3แล้วยังไม่ได้เลยค่ะเนี่ย ทุเรียน แม่ หมอนทองโลละ50โอ้ my god ทำไมหาไม่เจอ แม่ หมอนทองโลละ40 บาท Oh my god ถูกมาก ใหญ่มาก มาก โอ้ไม่ไหวแล้ว จริงจังแล้วนั้นรอบเนี้ยเราจะต้องหาอาหารให้ซีซูให้ได้ ยังไม่ได้เลย ค่ะ เอาบะหมี่กล่องหนึ่งแล้วก็ กล่องละ50 บาท
160 60คือขาหมูนะคะ กล่องละ50 บาท
สู้ชีวิตมาก
ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่า การได้มาสัมผัสบรรยากาศที่มีชีวิตชีวาคึกคักแบบนี้ การได้กินของอร่อยๆ การได้ช้อปปิ้งในราคาสบายกระเป๋า มันก็คือการผ่อนคลายเครียดจากการทำงานที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ใครยังไม่เคยไปตลาดนัดต้องไปลองเดินดูสักครั้งนะคะ รับรองว่าฉ่ำแน่นอน แล้วเพื่อนๆที่ชอบไปเดินตลาดนัด มีของกินอะไรที่ต้องซื้อทุกครั้งบ้างล่ะคะ มาแชร์กันได้เลยค่ะ
โอ้ย ไม่ไหวหมดเลย
ขอบคุณสำหรับการติดตามวิดีโอของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย